สาธุนิมนต์ปู่ชีปะขาวพร้อมปูตารับขันนะเด้อนะโมถือขันคารวะ
เออ นิมนต์ นิมนต์ด่วนวันนี้นิมนต์ด่วน ว่างหักกันนิมนต์
อืม
นิมนต์ไปดูองค์ปู่พญานาคให้หน่อยจากมาดิ มันมีตัวเลขไว้อยู่ในอ่างน้ำอยู่ในเขียงมีไหม ก็ไปบ้างก็เห็นอะไร เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นเมืองเกื้องอยู่หั่นบ่ปู่
เอออันเขียนใช้ทูไปน่ะเขียนเขาบอกเป็น
เออ
บางงอกบางแงบางงอกบางแงพญานาคเขียนเลขว่าเป็นนี่
อืม
เขียนก็เขียนงอกงอกแงแงอืม เขียนทางตรงๆกับว่าเขียนเขียนทางเป็นเขียนทาง
อืม
จักเขียนจังไหนเนาะ
แล้วแปลกๆเนาะปู่
อืม ตั้งแต่จังไหน พี่แต่ว่าหน้าเบิ่งแบบ พญานาคจะเขียนมือเอามาถามว่าถูกต้อง ถูกต้องของรัก อ้าถูกใจหลายจังไม่หัวจักคักว่าทางว่า อืม ตั้งมาหาถูกต้องแล้วแล้ว ได้ไปทักเขารักบูชาพระน้ำหมากรากไม้เข้า เข้าเพียบเพียบต่อ คนละไม้เก้าอย่างอืม ถามว่าที่ให้โชคให้ลาภให้โชคให้หมานว่าพอไปยังถือว่าให้ แต่ให้คือเก่าอะไร เออ มาแล้วก็ให้ไว้อยู่เลยทิ้งท้ายไว้อยู่
ครับผม
ทิ้งท้ายไว้ก็ได้มาหาให้เห็นว่า ทิ้งท้ายไว้สองตัวอยู่
อืม
ตัวนั้นคืออะไร เลขท้ายสองตัวว่าฉันว่า อืมดีใจไหนไปเฮ็ดสักการะบูชา อะไร
อืม
เก้าที่แกมันคือว่าอะไรดิ ถามว่าคัดออกได้ว่าได้เป็นบางคนนะลูกเรา ว่าได้หมดทุกคน เพราะว่ามันมีขายแล้วน้ำมันมันแพง แพงหลายเขาเขาได้ล็อกไว้ น้ำมันแพงหลายเขาล็อกไว้จากว่าอีนั่งงกจัก
ปู่
เขาล็อกน้ำมันไว้เขาก็ใจออกมาเลย
อืม
เออมันแพงค่ะว่าทาง ล็อกไว้ล็อกไว้ว่าต้องขายว่าทาง ราคาเก่าที่เก็บไว้ว่าต้องขายแล้วล็อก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 ว่าทางว่า ล็อกน้ำมันไว้ เพราะว่าน้ำมันมันขึ้นแล้ว
ครับผม
อ้าวมันหนักมาช้าอีกแล้ว ล็อกไว้ที่เฮ็ดจังไหนวะ เออ ผู้ใดถึงมีเงินเติมน้ำมันอีกบาทเนี่ย คันล็อกไว้งั้นวะ
ครับ
ผู้ใดกับเมื่อเงินเลยผู้ใดกับเมื่อเงินเลย สิหาวิธีแก้ไขจังไหนเนาะ ทางออกคือทางไหนเนาะ ให้จังไหนถึงจะน้ำมันมาเติมบาทนี่ว่าทางเขาล็อกไปแล้วดิ เขาล็อกไปแล้ว ถามว่าเขาถือปล่อยออกมาว่าว่าปล่อย
อืม
เขาว่าปล่อยออกมาว่า เขาล็อกไปแล้ว ค่าน้ำมันเก่าสิบเอ็ดบาท เอาปล่อยให้คนอีกแบบว่าพ่อพ่อพ่อลึกลึกลึก น้ำมันมาถึงว่าท่านลึก
อืม
ลึกไปแค่นี้ว่าท่านล็อกไว้ล็อกไว้ พ่อหาวิธีชอยบุตรชอยหลาน เฮ้ยจังไหนจังถึงได้เติมน้ำมันขั้นว่าเติมลูกหลานกับว่ามีที่ไปทำการทำงานนะลูกเนาะ จักสิเฮ็ดจังไหนว่าท่านว่า อ้าวที่เพิ่งเขาไทยกับไม่ใจอีพอนะว่าท่าน หาวิธีไม่ได้ว่าพอว่าท่าน ค่าน้ำมันเก้าสิบเจ็ดบาทเขาล็อกไปแล้วนี่เขาว่าให้ขายราคาไม่อีกแล้วว่าท่าน น้ำมันเขากับว่าปล่อยมากเลย อ๋อจังมันเขาหัวดีครับเนาะ อืม หัวดีแต่สู้หัวแหลมไม่ได้
อืม
รู้หรือเปล่า หัวดีเหมือนว่าเขียนเอกหัวดี แต่สู้หัวแหลมไม่ได้หรอก ว่าจะทำยังไงรู้จักไหม เดี๋ยวมีคำตอบเดี๋ยวมีคำตอบ แม่มึงนี่ว่าว่าแม่ฉันด้วยเป็นนักถือว่าแม่ เดี๋ยวมีคำตอบ คำตอบสุดท้ายนั้นคืออะไร เติมน้ำมันไม่ได้ใช่ไหม
ครับผม
ขี่จักรยานไปเลย
โอ
ไม่ต้องเติมน้ำมัน
้
ทางแก้รู้จักไหมทางแก้
อย่าอย่าล่าตัวนี้ปู
เออ ว่าต้องยันกระจุงเอาวะ
<laughs>
ผู้ใดว่าอยากดันรากกระจุงเอารับรองว่าน้ำมันไม่ต้องเติมไม่ต้องไปแคร์เขารู้จักไหม ว่าต้องไปแค่มันสิขายเก้าสิบเจ็ดบาทมึงล็อกไว้อยู่ฮะ
อืม
ก็ขี่จักรยานสองล้อ ไม่ปัญหางั้นวะ ก็ขี่จักรยานสองล้อไม่ต้องเติมน้ำมันถึงยางรักก็ช่างมันถึงคือเก่า
อืม
แม่งไก่แม่งไก่ก็ถึงคือเก่า ขี่จักรยานประหยัดดี
ครับผม
ทุกที่หัวดีหัวดีไปด้วยสู้หัวแรงไม่ได้ ประหยัด และอดทนและขยันและออกกำลังกายได้ด้วย
อืม
แล้วเพิ่มพลังได้ด้วยแม่ละ
ค่ะ
จังทางหลักคือทางออก ทางออกคืออะไร พอจักรยานมันถือหอดใช้สิไปยังถือว่าหอดไปยังถือว่าหอดจักรยาน ให้จังได้ขาหอดให้จังได้ขาหอดพอหาทางออกหาอะไร เพราะว่าเก้าสิบเอ็ดเขาล็อกแล้ว เขาล็อกแล้วน้ำมันเขาล็อกหมดล็อกหมดทุกเจ้าเลย
อืม ครับผม
เพราะฉะนั้นทางออกคืออะไร ขี่จักรยานไม่ต้องเติม ไม่ปล่อยออกมาก็ช่างเถอะว่าช่างว่า ว่าคักว่าแรงนะอีฟันจังไรหัวดีหัวแรงแล้วจักรยานสองล้อ จักรยานสองล้อว่าได้เติมน้ำมันมาดีคักให้จักรยานสองล้อ แต่ว่าขั้นมันหัวจะจังไรแบบก็ชูกันตัว เขาไม่แน่ถือกันเสียออกกำลังกายอีกแล้ว ชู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 เขาไป ให้จังไรว่าท้องล้อว่าถือจังไรว่า ว่าถือหอดปุ๊บไม้ปลายทางมาพอ ที่จักรยานสองล้อ ไปต่ออะไรก็ ไปต่ออีหยังพอจักรยานสองล้อ ไปต่อมอเตอร์ไซค์ว่าพอจักรยานสองล้อไปต่อมอเตอร์ไซค์หรือเปล่า มอเตอร์ไซค์ อะไรเติมน้ำมันคือเก่าได้หรอ
ครับผม
ว่าไรว่าไรเติมน้ำมันคือเก่าว่าไรว่าไร ที่ไปที่อีหยังเอา เอาผู้ใดคิดได้ตอบด่วน ตอบด่วนไม่ค่อยตอบได้วะ
โอ้ยมันก็
มันก็ตอบว่าได้แล้ววะ
ขี่ ขี่งัวคือขี่ควายคือเก่ามันก็บ่ได้ปู่บ่ค่อยมีแล้วซุมื้อนี้
ขี้ข้าง ว่าคักมาไหน ขี้ข้างก็ไม่ได้เติมน้ำมันเลย
โอ้ขี่ช้าง
เออ ขี้ข้างก็ไม่ได้เติมน้ำมันรู้หรือเปล่า นั่นตัว แสดงว่ามหาเฮงเกือบตอบถูก
อืม
เพราะว่า เติมน้ำมันเก้าสิบเจ็ดใช่ไหม
ครับผม
อืมเขาไม่ปล่อยออกมาแล้วนะ เขาว่าปล่อยออกมาเขาว่า น้ำมันมันแพง ล็อกไว้เลย ล็อกไว้เลย หลังจากขี่จักรยานไปแล้ว ต่อด้วยขี่ช้าง ขี่ช้างไปว่า เธอเร่อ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 ไป เท่ว้าว่ะ
ครับผม
ช้างไม่จับขาว่ะ
สี่นะ
มีสี่ครับ
ไม่ที่ขาว่ะ จักรยานไม่จับเราว่ะ
สองครับ
ง่ามันไม่จับง่าว่ะ
สอง
มีสอง
สอง
ไม่ของง่าว่ะ ไม่ของง่า นี่คือคำตอบสุดท้าย
อืม
จักรยาน ไปต่อ
สองล้อ
ทางว่าทาง
สี่
อืม นั่นนะ หาทางออกนะอีพอว่า ทาง มันไงเลยพอทาง มันขัดไงเลยพอทาง
อืม
ทางกับขัดไงถ้าจะพูดได้ว่าขัดนอก ทางว่าขัด
ครับผม
ช้างขัดใหญ่จำไว้ช้างขัดใหญ่
สร้าง สร้างบ่เก่าหรือพี่ปู
ก็มันขัดใจอืม นั่นแหละ นั่นแหละ ช้างขัดไงมันขัดว่าอืม
ครับผม
เพราะว่ามันหาทางออกไม่ได้ไม่เข้าใจเหมือนนักเรียนเท่า
อืม
เอาอีกแล้วอีกพอเปลี่ยนอีกแล้วว่าเปลี่ยนจังได้ ก็นังว่าเขาเราเขาว่าให้ขายเขาว่าให้ขายว่าเข้าใจอีกแล้ว มันชื่ออะไรหรือท่านว่า เขาว่าให้ขาย ทางออกคือทายก็คือกำขี้จักรยาน จักรยานกับไปทอช่างขี่ช่าง
อืม
ไปขี่ช่างว่าคือเขา ช่าง ช่างมันก็ไม่ขี่ขา
สอง สองเก้าสี่
ที่ขาคือไม่ช่าง
สี่ขา
ช่างไม่ที่ขาคือ
สองสองเก้าสี่นะปูเนาะ
มาหลักลองที่ช่างหลักวัด น้ำมันกับไปเติมช่างว่าไปเติมน้ำมัน
อืม
เห็นไหม จักรยานกับว่าไปเติมน้ำมัน ว่านี่ไอ้เราสมพ่อปวดหัวไปหนาว่าว่า
อืมจานจานแม่สมพรนะ
ครับผม
ตายว่านี่ละกูกูทั้งว่าจะขี้รอบขึ้นคู่อยู่ว่ะ
ปู โอ้ยจานแม่สมพร
อ๋อ
ฝาก
หัวนักไป
ฝากถามว่าสิเป็นพ่อคุณทึ่งสิพาขี่รถขึ้นไปเที่ยวผู้ว่าสันปู
ว่าที่พ่อวางแค่จะคืนสูงไปมา
สิให้ขึ้นไปบ่ว่าสันว่า
ว่าที่คืนได้ว่า
อืม
ว่ามันกับแพงกับยังว่าคืนว่าไร
เก้าเจ็ดเขาล็อกไว้
อืม
คืนว่าไรไอ้ร่างสมพรเอ
บ่ให้ขึ้นบ่ปู
อยังไปบืนคืนพอยังไปบืนคืนพอ ถอยลงมาค่ะ
อืม
ถอยลงมาค่ะไอ้ร่างสมพรเออบืนเท่าไรแห้งถือตาย ที่ไปบืนคืนแห้งน้ำกันยังว่า บอกว่าถอยลงถอยลงถอยฟังกันมันว่าเข้าใจไอ้ร่างสมพร
อืมยังถอยลงคือเก่าเนาะปู
ตาถอยลงคือเก่าหมายว่า กันยังว่า รถขั้นเอามาน่ะนะ
แม่น
ระวังท้ายว่า ระวังท้ายรถ ระวังท้ายรถ ว่าเข้าใจอีกที่นั่นสำคัญ น้อยน้อยนึงเดียว เดียว น้อยน้อยแต่นั่งคิดว่าไรมั้ง นั่งที่ไปบืนหนา
อืม
ที่ไปบืนไปหนัง
อืม
ไปบักคุดทึ่งก็จะตายเลย ที่ไปบืนขึ้นไปแค่ไหน เอ้า บืนกับมิตรตกขึ้นมาตาย ไหนวะ
ครับ
บืนขึ้นไปตกตายอีนั่งสองพ่อ เพราะฉะนั้นจงถอยลงมาถอยลงมาถอยลงมา ขับรถน่ะถอยลงมาอย่าไปบืนเถอะ
ครับ
ให้ถอยลงมา
ครับผม
ถอยหลังลงมา ว่ามันถอยหน้าเลย
ถอย ถอยถอยตัวหลังสุดติปู
ถอยข้างหลังถ้าเจ้าผู้ใดที่ไปถอยข้างหน้าได้ ไม่ต้องถีว่าหรอกขับรถถอยหน้าได้
<laughs>
บ้านเมืองเขาขับรถถอยหลังหมด
อืม
ยิ่งเราเรื่อยที่ขับรถถอยหน้า ว่าขับว่าไง ว่าที่ไปถอยหลังมันจริงเรารู้อ้าว มาถอยว่าอะไรแบบถอยไปหน้า ไม่ได้ถอยหลังเลย
แม่นบ่ละ ตัวยิ้มแล้วรวยเขียนนี่แม่นบ่ปู
แต่คิดว่าถึงแม้หรืออะไรล่ะ หาเอ๊ะ คิดว่าถึงแม้หรือเปล่า ถอยลงน้องชายมาถอยลง
ครับผม
มา ยังไม่เข้าใจอีกนักเรียน
เข้าใจแล้วครับปู
เดี๋ยวเจอไม้เดียวแท้ เดี๋ยวเจอแน่ไม้เดียว ท้อนอยากท้อนดิ ถ้าเรานักเรียนเขาว่าเป็นเจ้าทาง
ครับ
เด็กหญิง สมหมาย
อืม
ไผชื่อสมหมายน้องเมื่อคืนด้วย ทำไมถึงตอบครูไม่ได้ เด็กหญิงสมหมายก็เลยตอบไปว่า เขียนไว้หมดแล้ว แต่เวลาจะเอาทำไมมันเปลี่ยนอีกแล้วก็ทำมันก็เลยตอบไม่ได้สิพ่อว่าทำ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องพิจารณาอีนางสมหมาย คิดดีๆ เอ้า เด็กหญิงอะไรอีก เด็กหญิงวัวตองโอ้ยมีหอยวิจัยเด็กหญิงว่ะ
<laughs>
ทั้งหัวงอกเขาแบบนั่งหัวตองเขาพ่อนั่งหัวตอง ไปนั่งหัวหลายแล้วเงี้ยวดอกได้นั่งหัวตอง นะนางหัวตอง ตอบพ่อได้ไหม รถอีกนางสมพรเบอร์อะไร เบอร์ห้าห้าแปด พ่อบอกให้ถอยลงมาอย่าวืนขึ้นถึงถึงแล้ว
อืม
วันวืนไม่ได้มันจะตกตาย อีนางสมพรก็เลยตอบไปว่า ถอยก็ถอยว่าท่าน ข้าอยู่บอกง่ายดู
ครับผม
บ้าบืนสิ
ครับผม
ใครเนาะ เออถอยมาแบบก็ดีจังว่า แล้วไปบืนขึ้น ขั้นบืนขึ้นไปว่ารอดดิ ต้องถอยลงมาแล้ว อืมมันต้องถึงได้ เพราะว่าค่าน้ำหมกน้ำมันแพงพ่อให้ค่าน้ำมันไปเก้าสิบเจ็ดบาท เขาเช่าให้ขายแบบ
ครับผม
เขารับหมด น้ำมันเขารับหมดแบบว่าให้ขายแบบว่าทำอืม ไม่เมื่อไม่ให้ขายก็ไม่ต้องขี่รถ ว่าต้องขี่รถแบบขี่จักรยานนั่นนะว่าเลยเติมน้ำมัน เขาขี่ค่ะ จักรยานกับช้างจักรยานกับช้างช้างกับจักรยานจักรยานกับช้างช้างกับจักรยาน อืมจักรยานเป็นยังพอ จักรยานมันก็เป็นรถนั่นแหละ ช้างมันเป็นยังพอ เออ ช้างมันวิ่งขาจับขาหลัง นั่นแหละ มันเอาไปเอาได้หรือเปล่า ช้างไม่ทีขาว่าได้เติมน้ำมันพอเข้าใจปะ มีทีขา แล้วจักรยานมีสองล้อ เออ พอเกี่ยวว่าช่างแต่เกี่ยวถัดว่าว่าเกี่ยวถือว่าช่าง ใครว่าเกี่ยวกับช่างกับว่าหมูเท่านั้นว่า แต่เกี่ยวกับช่างถัดว่าช้างคือสัตว์ใหญ่ อันไหนไงก็มอง ชุดกับเต่าอันไหนไงก็มอง
เก้าปู
อืม
ก็นั้นแหละ ก็เอาไปใช้ทำไม แต่ว่าเราเราโต๊ะโต๊ะไปขันตัว พิจารณาดูพิจารณาดูเพราะว่ามันมีรางวัล เออถามว่าเฮ็ดจังที่มันก็แก้ปัญหาว่าได้เนาะถูกไหม
ครับ
พอหาทางโปทางแก้หาหลายสิ่งหลายอย่างมันมีหลายอย่างที่คนมองบ่เห็น ผู้ใดก็ว่าอยากได้ตรงตรงตรงเดียวเป๊ะเป๊ะมันคือได้ว่าหรอ เขาว่าขายให้ว่าหรอ
ครับผม
ว่าเป๊ะเป๊ะแล้วเขาขายให้ว่ารางวัลมา ตายหมดโลกว่ะ
<laughs>
รางวัลเขารับไว้ใช้จังไร แล้วก็ตายหมดทั้งตัวแม่นวะ ทั้ง
อืม
ถาฟังปูอยู่
ปวดหัวอีกแล้ว ปวดหัวอีกแล้วอีพอเออ จะสิเฮ็ดจังไร จะเฮ็ดจังไรจะสิแก้ปัญหาได้แต่พ่อก็ปวดหัวเพิ่งกัน
F เอฟ ซี ก็ปวดหัวตั้งแต่ปู
ต่างคนต่างปวดหัวนอนพักผ่อนดีกว่าไม่ต้องคิดอะไร
ครับ
อย่าไปคิดอะไรให้มันมากมาย
ครับ
เพราะว่าแม้แต่กองฉลากเขาก็ยังปวดหัว เขาถามคนคนเลยไม่ถูกต้องแล้วนะ
เชื่อถือได้คะแนนดิ
อะไรอะไรก็ปล่อยมาปล่อยมากูกันไม่ไหวแล้วนะ กูปวดหัวกับปูตาแล้วนะ ว่ามวนไปมา ว่ามวนไปมาหวานคือแตงไฟมวนไปมาไม่ไหว พักคนมวนไปมาต่างคนต่างปวดหัวเจอกัน อยากแก้ปวดก็จะได้เริ่มขายว่ะ ได้ขายดีเขาจะแก้ปวดหัวไว้อีพอว่า ปวดหัววัดโลกว่ะ ว่าว่าแต่ผู้ถือผู้ขายกับปวดขึ้น จับสนไหวหรอก จักว่าอีหยังแรงเป็นอีหยัง
มันบ่ขายก็สิบ่ได้
กูกันว่าดีๆวันว่าปล่อยโตมาอีกแล้วว่า
กัน
กูกันว่าไหวหรอกว่าฉัน กูก็ปวดหัวกูกันว่าว่าจะพูดชื่อว่าฉัน
อืม
เพราะทุกทายเขาก็ชื่อถือคือเก่า ว่าคักว่าแรง โตกันกูปล่อยหลับถูไหวไหว
อืม
เออโตไม่ว่าอีกแล้วโตนี้ว่าสำคัญแบบผัดว่าเลย ว่าแหละคือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ครับ
แล้วก็แก้เอง พอใกล้จะได้หอดหาชิปแล้วเลยว่า ใกล้ที่หอดหาชิปโตเลยเลยพอว่า
อืม
ขณะนี้ได้สี่สิบเก้าตัวว่า
อืม
ต่อไปจะได้ห้าสิบไหมพ่อ สงสัยสงสัยจะได้ถึงห้าสิบอยู่หรอก สงสัยจะได้หอดหาชิปอยู่แล้ว เพราะว่างวดนี้มันหลายตัวจริงๆมันหลายตัวจนปวดหัวพอ ว่าว่าจะปวดหัวหอดคนหรอกปวดหัวหอดพญานาค
อืม
เก๊เขียนกับวิ่งได้คือกัน
<laughs>
โอ้ กับวิ่งเราดักว่าฉันจักว่าหนังอะไร จับเลยกับว่าอยู่แรงได้ จับอะไรกับวิ่ง ที่ทะลุมือไหนพอว่า ชงใช้ก็ยังว่าที่ทะลุมือแล้ว ชงใช้ที่ทะลุมือวันที่สิบหกเลย ที่ทะลุมือวัดออกมาละหาว่าแล้ววัดครัว ทะลุมือนี่กับว่าไรมือว่างกับว่าไร มืออื้อแพ้เป็นห้าเป็นนาว่าโอ้ย ทับปนคนแรกอีนั่งสองพ่อเท่าถามแบบนี้แล้วอีนั่งสองพ่อเฮ้ย นั่งปวดหัวก็หันมากับบักคนพึ่ง
เออ
ให้นางรักคน
เออ
ไปทิ้งใช้อีกว่ะ
เออ
สิพาไปเที่ยวอันผู้เหรอ
ใครว่าให้ทิ้งว่ะ
โอ
ใคร้ว่าให้ทิ้งว่ะ
อืม
เพราะว่า เก้าเกิด น้ำมันเขาเทแล้ว เขาหยุดแล้วนะเขาหยุดทั้งรักแล้วนะ
อืม
แต่คุณทึ่งยังไม่หยุดโกน
อืม <laughs>
รักไงนะเจ๊โกนทันทัน
อืม
โกนโกนขึ้นท้องว่าเขา ร้อนทั้งใจแต่ต้องขึ้นไปเป็นยิ่งขึ้นเก้ามาล่ะคือทั้งท้อง คักแรงนะ คุณต้องโกนมันก็เก่าไหม
อืม
โกนแรงไม่ได้ว่าจะสะเทือนขา แต่ว่าจริงแล้วว่าโกน ตายค่ะ ตายค่ะ
ตายคนรัว
ตายหมดหวาน อีนั่งหลาพ่อแห้งหลายตายค่ะ พอเข้ามาจังที่วะท่าน อาญาอยู่ไหนเห็นว่าอาญาอยู่จะไปเผาถึงว่า มันไม่รักบ้านรักไม่ความหวานนี่พ่อเออ โอ้ยานว่าไม่รักบ้านหรือเล่าหวาน
อืม
เพราะว่าโกรธทะลุ
ก็สะดุด
โกรธทะลุโกรธไปก็มักกอกเลยตายค่ะ
<laughs>
ตั้งแต่ไปก็ ไม่ตัด ตายค่ะ ถือคุณพึ่งโกงกับว่าอะไร
อืม
ถ้ารู้ว่าคือคุณพึ่งโกงใช่ไหม คักแม่ เอ้า คักแม่เนาะ เสียงโกงอันตราย
อืม
ก็ถือว่าอันตรายวะ ยิ้มแล้วว่าอยากใจขาด เกินแล้วมีการทะลุนั่นแหละครับว่าโกนอันตราย แต่คุณพึ่งโกนไม่อันตรายนะเพราะเขาเคยโกนแล้ว
อื
ครับ
เขาเคยโกนแล้วเข้าใจว่า
ม ครับผม
เขาหูจักจังหวะโกนแต่กี่โกนเนี่ยวันนี้โกนฉันเห็นไหมทำได้สวยไหม เสียงโกนสวยไหม ถามพ่อแม่หน่ะแม่ อีพ่อว่าถามพ่อแม่อีเราจะว่าขึ้นออกแล้วขึ้นออกแล้วขึ้นออกแล้วว่าจัง ตีปีพ่อแม่
อ่า
หวานกู
ว่า
ถามพ่อแม่หน่ะแม่ โตขึ้นได้ว่าจัง
อืม
ว่า คุณเพิ่งโกนเคยได้แม่บอก เขาโกนเป็น นั่นแหละเขาเรียกว่ามีประสบการณ์โกนอืม ว่าคือโกนคือวักเสียเอก เสียเอกกับโกนว่าคิว เรื่องเราไอ้กับโกนว่าคิว อยากใจขาด โกนว่าคิวหลายมาก
ครับ
ว่าเป็นท่าว่าเป็นท่าถูกคุณพุ่งโกนว่าอะไรหรอ คุณพุ่งโกนไม่รางวัลไง ไม่รางวัลไง อืม พ่อไปยังคือเกี่ยวแต่กับคุณถึงไหนว่าเกี่ยวหนังกับเรากันเนี่ย ขับรถขับรากับเกี่ยวว่าเกี่ยวจังได้ แต่เติมเงินมาให้พ่อ
ครับผม
ดากเองเองเพลงเองเพลงเองเพลงมารถขั้นเอามาตรงไหน
อืม
แล้วก่อนมึงทำดิ เออรถขั้นมันมาก่อนมึงทำได้ เอาว่าทงเอาว่าทงเอาว่าทงว่าใจปาก ปาว่างดากมันแล้วมันถือออกเลยพอว่า บางท่ายมันอะไรมันถือเหี้ยออกเลยอีนั่งของพ่อมัดไว้ดีๆมัดไว้ดีๆแล้ว ขันน็อตไว้
อืม ครับผม
ว่าขันน็อตดีๆว่าจำว่าตือเลยอีนั่งของพ่อเห็นเรื่องเลยเรื่องเลยเรื่องผีเหี้ยอยู่
<laughs>
ก็ยังว่ามันสิรุดออกมันสิรุดออก ให้ขันน็อตไว้ เอาตอกมาไป เฮ็ดไว้คือเก่านั่นน่ะจักวะ ดาวปึกร้าย นอนรับทักทิให้หนังนอนโกนกอกกอกด้วย มาฟังหนังเนาะ พ่อเราเนี่ยกลับไปน้ำเพลิน เอ้ยว่าหูจักเองหนัง หัวดีมาจะชู้หัวแหลมได้ ครับแหลม แหลมมาตีพ่อแหลมมา ไอ้หนังอีกว่ะ คือเฮ็ดหนังอีกเอามาทำแบบผู้ใดคือเฮ็ดหนัง
ปูม่วนแม่ปู เอฟซียิ้มเราด้วยกับแตงโมครับ
เอ้า ได้มือแพ้แว่ว่าหนังผัดว่า เอออันนี้ของเอฟซียิ้มแล้วรวยกับเจ๊แตงโมพารวย
ครับ
มือนี้ยากยากเลยพ่อไปเกี่ยวข้าวไปหาช่องวงเรียกไม่เห็นเลย ได้กลับมาหาอีกพ่อคือเก่ามากเลย พ่อยกต้นเขาไปนั่นคือว่าไม่เลย ทองเมืองเก่าว่าเห็นเลย พ้นผ้าด้วยกลับไปหาทองคือเก่า ว่าไปทองนี่นะทองหากบหาเขียดว่า ว่า อ่ะหายไม่ชมไม่รางไม่ชมไม่หวานแล้วถูกต้อง รวมแรงรวมใจกันทางบุญนะถูกต้อง
ครับ ครับผม
ทางพระถังกระต่าย พระถังกระต่ายกำลังจะเกิดขึ้นในแผ่นดินของเรา
ผม
บารมีกำลังจะเกิดขึ้นแล้วถูกต้อง
ครับ
ค่อยเป็นค่อยไปค่อยเป็นค่อยไป ทีวีไปนานก็แบบแล้วถูกต้องหายห้างไม่ดีใจนะ เพราะเป็นนี่หนังแบบอืม
ครับ
อืม ว่าหกหลักแล้วนะ ระวังดูระวังหกดู เห็นรักอะไรระวังหกดู ข้าเก่งระวังหกโอ้โอ้โอ้หกระวังหก โอ้หกระวัง หกระวัง หกระวัง หกมือนี่ว่าว่า วันที่สิบหกคือตั้งหกแถวแล้วเนาะ วันที่สิบหกหกแถวแล้วเนาะ
อืม
เออ วันที่สิบหกจะลืมนะ พอไม่โค้งสุดท้ายวะ ไม่โค้งสุดท้ายวะ เราไม่ พอวันที่สิบหาไม่โค้งสุดท้ายวะพอ